คือเรื่องมันมีอยู่ว่าใบอะได้เข้าไปเล่นโหมดทั่วไปคนเดียวมา แล้วใบก็ตาย แล้วเสร็จแล้วอะมันก็ตัดภาพมาที่น้องคนนี้ค่ะ เราดูคนดู <laughs> แก อะไรอะแล้วคือน้องผู้หญิงก็ยืนนิ่งอยู่นานมาก แล้วก็นี่มีตัวละครใหม่มาเพิ่ม แล้วข้างหน้าคือทำอะไร <laughs> อะไรเนี่ยทุกคนดูโคตรจะวุ่นวายเลย แล้วเนี่ยเขาใช้ skill อะไรอะทำไมเลือดเพิ่มตลอดเลย เราทุกคนดูตอนนี้ <laughs> แกมันหลายเหตุการณ์มาก ดูดิอหย่างนี่ <laughs> เราไปก็นั่งขำคนเดียวอ่ะน้องคนนั้นก็ลุกนั่งวนไปค่ะสงสัยน้องจะอยากออกกำลังกาย <laughs> แล้วทุกคนดูสี่ตัวละครโคตรจะวุ่นวาย ส่วนน้องผู้หญิงก็คือไม่ขยับเลยนะ ใบไม่รู้ว่าเขาหลุดหรืออะไร แล้วใบก็คือดูเขาอยู่นานมาก แล้วเขาก็ยืนนิ่งอยู่แบบนั้นนานมาก อ้อยสวัสดีน้องบอดกลับมาอีกแล้ว <laughs> นี่ก็วิ่งวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ข้างหน้าก็ลุกนั่งไม่เลิกสักที มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ตอนแรกใบก็คิดว่ามันบั๊กหรือว่าเน็ตใบ ping หรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่นะทุกคนเอาดูน้องบอด <laughs> วิ่งวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ แกแล้วเนี่ย skill อะไรอะทำไมแบบว่าเลือดเพิ่มตลอดเลย EP เพิ่มตลอดเลย อาจารย์ต่อยวนไปค่ะ <laughs> ข้างหน้าก็คือลุกนั่ง100 ครั้งไม่ไหว <laughs> แล้วคือใบก็นั่งทนดูอยู่แบบนั้นนะ ไม่กดออกเกมด้วย <laughs> จะบอกว่าดูอยู่นานมาก ทุกคนนี่คือเร่งความเร็วสุดๆเลยนะ อ๋อน้องโดนยิง สักทีเหอะเออ อีใบนั่งดูอยู่ตั้งนาน <laughs> ต้องขอบคุณน้อง 202 นะ ที่มาปลดล็อกให้อ่ะ ไม่งั้นนี่ก็คงจะนั่งดูอยู่แบบนี้ไม่เลิกอ่ะ <laughs> วุ่นวายสุด